ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้เรากลับกันมาอีกครั้งแล้วนะครับก็เดี๋ยวนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการเพิ่มยอดแชร์ในหน้าโพสต์ TikTok ของเราเนาะก็เดี๋ยวขั้นตอนและวิธีการจะเป็นไงเดี๋ยวเราไปรับชมกันได้เลยนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับให้เรามาที่หน้า Google ของเราก่อนเนาะแล้วก็ search คำว่า เค เอ็ม social นะครับ หลังจากนั้นให้เรากดไปที่เว็บไซต์เว็บแรกตรงนี้ได้เลยเนาะแต่ลิงก์นี้ผมก็จะทิ้งไว้ใต้คลิปนี้แล้วนะครับใครที่ไม่สะดวกกดลิงก์ก็สามารถสแกน คิว อาร์ Code หน้าคลิปนี้ได้เลยอ่ะเข้ามาหน้าตาเว็บไซต์ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับใครที่เคยเข้ามาใช้บริการแล้วก็สามารถลงชื่อเข้าใช้ตรงนี้ได้เลยเนาะใครที่เข้ามาใช้บริการครั้งแรกนะครับก็สามารถสมัครใช้งานกันตรงนี้ได้เลยนะครับ อ่ะเข้ามาหน้าต่างการสมัครใช้งานก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับก็ให้เรามากรอกข้อมูลตามนี้ได้เลยเนาะแล้วก็ติ๊กฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติตรงนี้ด้วยนะครับหลังจากนั้นให้เราสมัครใช้งานตรงนี้ได้เลยส่วนคนที่ไม่อยากทำขั้นตอนที่กล่าวมาให้ยากนะครับก็สามารถล็อกอินผ่าน Google ตรงนี้ได้เลยเนาะแต่ผมก็เคยสมัครการใช้งานไปแล้วนะครับแต่ผมก็จะลงชื่อเข้าใช้เลยก็แล้วกันอ่ะเข้ามาหน้าตาเว็บไซต์ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับก็ให้เรามาดูตรงนี้เนาะก็จะมีแพลตฟอร์มมากมายให้เลือกเลยนะครับมีทั้ง Facebook Instagram YouTube TikTok เนาะเดี๋ยวนี้ก็จะมาใช้ในด้านของ TikTok กันแล้วกันนะครับแล้วก็หมวดหมู่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมก็จะกดเข้าไปตรงนี้เลยนะครับแล้วก็จะเลือกเป็นเพิ่มแชร์ตรงนี้ก็แล้วกัน แล้วก็บริการตรงนี้นะครับให้เรามาหาบริการต่างๆของเว็บไซต์ได้เลยเนาะเดี๋ยวผมก็จะเลือกเป็นอันแรกก็แล้วกันนะครับลิงก์ตรงนี้นะครับให้เราไปที่หน้าโพสต์ที่เราอยากจะเพิ่มยอดแชร์ของเราแล้วก็กดคัดลอกลิงก์ตรงนี้มาวางใส่ได้เลยจำนวนตรงนี้นะครับก็ดูขั้นต่ำขั้นสูงตรงนี้ได้เลยเนาะเดี๋ยวผมก็จะใส่ไปสักห้าร้อยก็แล้วกันนะครับ เว็บไซต์ก็จะคำนวณค่าใช้จ่ายแล้วมันเรียบร้อยแล้วเนาะก็สามารถมาดูด้านล่างก่อนตรงนี้ได้เลยพอเราจะกดสั่งซื้อทุกครั้งนะครับก็อย่าลืมขึ้นมาอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมก่อนด้านล่างตรงนี้ได้เลยเนาะเพื่อไม่ให้รายละเอียดผิดพลาดนะครับอ่ะเดี๋ยวผมก็จะกดสั่งซื้อเลยก็แล้วกันเนาะ เอาแล้วเรากดสั่งซื้อออเดอร์เสร็จจะขึ้นเป็นสีเขียวประมาณนี้เลยนะครับก็ได้รับคำสั่งซื้อคุณแล้วเนาะ ต่อมานะครับให้เราคลิกที่นี่ไปดูสถานะการทำงานของออเดอร์ตรงนี้ได้เลยอ่ะเราก็จะเด้งมาหน้าประสั่งซื้อคุณแล้วนะครับก็สามารถดูออเดอร์ใหม่ของคุณตรงนี้ได้เลยเนาะตรงนี้ก็จะเป็นเลขออเดอร์ของเรานะครับแล้วก็มีลิงก์ที่เราเพิ่งแนบไปด้วยเนาะก็สามารถมาตรวจสอบกันได้นี้ได้เลยก็ระหว่างระบบรอดำเนินการอยู่ตรงนี้นะครับผมก็จะสอนวิธีการเติมเงินเนาะให้เรากดที่เติมเงินตรงนี้ได้เลย เข้ามาหน้าต่างการเติมเงินก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับก็จะมีสามช่องทางการชำระเลยเนาะช่องทางแรกก็จะเป็นพร้อมเพย์นะครับช่องทางที่สองก็จะเป็น TrueMoney Wallet เนาะช่องทางที่สามก็จะเป็นคริปโตเคอเรนซีเข้ามาใช้งานทุกครั้งก็อย่าลืมเข้ามารายละเอียดเพิ่มเติมก่อนด้านล่างตรงนี้ได้เลยเนาะถ้าเกิดว่าเพื่อนๆมียอดใช้งานสะสมห้าร้อยบาทขึ้นไปนะครับก็จะสามารถปลดล็อกดูซีรีส์หนังจีนได้แบบฟรีๆเลยนะครับตรงนี้นะครับก็สามารถมาดูกันได้เลยเนาะมีทั้งภาคไทยซับไทยนะครับมีมากกว่าสามร้อยกว่าเรื่องเลยเนาะ ต่อมานะครับให้เรากดมาที่บริการทั้งหมดตรงนี้ได้เลยนะครับ บริการทั้งหมดตรงนี้คืออะไรนะครับก็ตามชื่อเลยเนาะก็จะรวบรวมบริการต่างๆของเว็บไซต์หน้านี้หน้าเดียวแล้วนะครับก็สามารถมาหาดูกันได้เลย บริการต่างๆของเว็บไซต์นะครับก็จะมีคำอธิบายด้านหลังตรงนี้ให้เรากดเข้ามาอ่านกันแล้วนะครับก็อย่าลืมกดเข้ามาอ่านก่อนจะกดสั่งซื้อได้เลยนะครับ ส่วนคนที่มีปัญหาต่างๆนะครับอยากจะติดต่อแอดมินนะครับก็สามารถกดติดต่อแอดมินตรงนี้ได้เลย อ่ะเข้ามาหน้าต่างการติดต่อแอดมินก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับก็ให้เรามาดูตรงนี้เนาะทางเว็บไซต์ก็จะมีช่องทางไลน์ให้เราติดต่อแล้วครับก็สามารถแอดไลน์ตรงนี้ไปคุยกับแอดมินได้เลยต่อมานะครับให้เรามาดูด้านล่างนี้เนาะก็จะมีหมวดหมู่แจ้งปัญหาแล้วเราใส่เลขออเดอร์ของคุณตรงนี้ได้เลยเนาะใครที่มีข้อความเพิ่มเติมก็สามารถใส่ในกรอบสี่เหลี่ยมตรงนี้ได้เลยส่วนคนที่มีรูปภาพหรือหลักฐานต่างๆนะครับก็สามารถกดแท็กไฟล์ตรงนี้ขึ้นมาแล้วกดส่งตรงนี้ได้เลยเนาะอ่ะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ เพื่อทำการไม่เสียเวลานะครับเดี๋ยวลองไปดูยอดแชร์ของเราดีกว่านะครับว่าตอนนี้ขึ้นมาครบเป็นที่เรียบร้อยแล้วหรือยังเนาะ ตอนนี้ก็มีอยู่แค่ยี่สิบเอ็ดเองนะครับเดี๋ยวผมก็จะทำการรีเซ็ตไปครั้งหนึ่งเลยก็แล้วกันเนาะ อ่ะหลังจากรีเซ็ตมาแล้วนะครับตอนนี้ก็ยังไม่ขึ้นเลยนะครับเดี๋ยวก็ต้องรอสักครู่นะครับเพราะว่าตอนนี้เว็บไซต์ทำรายการตามคิวเนาะเพื่อทำการไม่เสียเวลานะครับเดี๋ยวผมก็จะตัดไปตอนที่เว็บไซต์ทำรายการเสร็จเป็นที่เรียบร้อยก็แล้วกันนะครับอ่ะหลังจากรอประมาณ สองถึงสาม นาทีนะครับตอนนี้เว็บไซต์ก็ทำรายการเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะก็ตอนนี้ยอดแชร์ของเราขึ้นครบตามจำนวนที่เราเลือกไว้ในเว็บไซต์แล้วนะครับก็สามารถมาตรวจสอบกันหน้านี้ได้เลย ส่วนคนที่สนใจนะครับอยากจะแนะนำเพื่อนๆให้มาใช้เว็บไซต์ดีๆแบบนี้เนาะก็สามารถไปที่หน้าเว็บไซต์ของเราได้เลยนะครับ หลังจากนั้นถ้าเราไปที่แนะนำเพื่อนตรงนี้ได้เลย อ่ะแล้วให้เรากดคัดลอกลิงก์ตรงนี้นะครับส่งให้เพื่อนๆคุณหรือคนที่คุณรู้จักได้เลยเนาะถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคุณเติมขั้นต่ำร้อยบาทนะครับคุณก็จะได้อัตราคอมมิชชั่นถึง ห้าเปอร์เซ็นต์เดี๋ยวลิงก์นี้ผมก็จะทิ้งไว้ใต้คลิปนี้แล้วนะครับก็สามารถกดเข้ามาใช้บริการได้เยอะได้เลยนะครับถ้าที่ไม่สะดวกกดลิงก์ยากก็สามารถสแกน คิว อาร์ Code หน้าคลิปนี้ได้เลยเนาะถ้าคลิปนี้พูดผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะครับเดี๋ยวคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนเนาะสวัสดีครับ